โอ้พอก่อน
ฮะ
พอก่อน
เป็นหยังกะฮ้อนเนาะกะพี่ให้ตัวเนาะ
โอ้ฮ้อนอยู่
อึเย็นดีชื่นใจ
สิเป็นลมแล้วโอ้พอละ
ฮะ
พอละครับว่า
เป็นหยัง เฮ้ยมันก็เย็นเนาะพี่
น้ำสิเน่า
ไม่อยากของเจ้าเกิน
น้ำมันสิเน่า
ข่อยเอามาจากกระติกแหม
ก็ฮู้อยู่ว่ามันจะติด
ข่อย เจ้าแม่ไม่เมื่อยกะสิมีแห้งอยู่ดอกเย็นบ่ต้องปาก บ่พอเศร้ามีแห้ง
เออก็เศร้าอยู่ <laughs> เศร้ามีแฮงแล้วนี่ แต่ว่ามันบ่
เบิ่งข่อยมีให้วะ
โอ้พอก่อนเฒ่าข้อยใจสิขาด เออใครเนี่ย อยู่จั่งซี้สักพักหนึ่งก่อน นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
เป็นหยัง
เออนั่งอยู่ซื่อเลยนั่งอยู่ซื่อเออน่ะดีแล้วบ่บ่ต้องดอก
คือว่า บ่มีบ่
นี่น่ะดีแล้วอากาศบริสุทธิ์
เอา
อ้ายน้ำก็เย็นชื่นใจ
ว่าสิ บ่ข่อยอยากมีให้เจ้าแหม
อ๋อบ่ต้องบ่ต้อง ขอร้องนั่งอยู่เฉยๆ
เจ้าเมื่อยเนาะ
เออเดี๋ยวทุกอย่างสิดีเองดอก
อิหยัง
บ่แล้วว่ามันรถขี่ยางแล่นไกลบ่หั่น โอ้ก็โพดโพโพดดึก บ่อาบน้ำจักมื้อหรอ
ก็อาบอยู่เด้ล่ะ อู้คืนบ่ทันได้อาบ
มื้อคืนมันอาบ
เออ นอนห้องแอร์เนาะ
ว่าอยู่
เป็นหยัง
<laughs>
ข่อยมีให้
โอ้บ่ต้อง
ฮะ
ข้อยขอร้อง
เป็นหยัง
นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ No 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 บ่ต้อง
มันเย็นเนาะ
โอ้เหลือโตนหูดังข้อยแหน่ยังบ่รู้ตัวอีกเหรอ
บ่อิหยัง
โอ้ยเนาะ
เป็นหยังเฒ่า เจ้าเมื่อยบ่ ข่อยมีให้
โอ้พอละ ข้อยสิเป็นลมตึม อากาศ